เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้มาอยู่กับรายการ PB Gaming นะ วันนี้เรามาอยู่กันใน Call of Duty Mobile นะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี <laughs> ซึ่งหลังจากที่การ์ดจอผมเสียก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ก็ต้องหันมาเล่น BlueStacks เนี่ยครับ ในเกมโทรศัพท์เนี่ยมันก็พอเล่นได้นะ ก็พอเล่นได้ เดี๋ยวนี้เรามาเล่นโหมดที่4กันนะ เล่นโหมดที่4แล้วก็ Battle Royale สักสองสามตาอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมขอเรียก ไปที่ลงแรงเลยกัน วันนี้ลุยเดี่ยว จริงๆจะมีเพื่อนคนหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ออนนะ โอเค เลือกโหมด อันนี้แหละไป let's go ไม่สามารถเล่นจากแบบได้ แล้วก็ดาวน์โหลดไปแล้วอ่ะ เอ้าทำไมตอนเล่นได้วะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อ่ะ เล่นได้ยังวะ มา ถ้าแหลกเสียงก็ตกยังไงต้องขออภัยด้วยนะ จริงปะ ก็ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวไปหาเกมเนื้อเรื่อง <laughs> เกมเนื้อเรื่องภาคนรกนะ ภาคนรกของมือถือเอานะ ก็ไม่รู้เป็นเกมอะไรดี ต้องคอยติดตามดูแล้ว เอาแล้วกันนะ ตึง ตึง รอบนี้ตึง บอกเลย มีตึง <laughs> นะ ตึงหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมขอเช็คอาวุธกันนะ โหลดเอา โอเค ปืนนี้ พร้อม ฝั่งนู้นก็ไม่ใช่ย่อย ระเบิดหมากฝรั่งมาเวล มา ก็ตกเบอร์ไม่รู้นะ โอเค เฟี้ยงระเบิดแล้ว เดี๋ยวผมขอ โอเค เฮ้ย โดนเฉย โอเค เข้าหนึ่ง เข้าหัวเลย มันชอบล้อข้างพวกนี้นะ โอเค อุ้ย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  สไลด์ก่อน สไลด์ก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนกัน อยู่ฐานนะ อันนี้ไม่ใช่สไนนะ เป็นไรเฟิล โอ้ย ปืนโคตรสาย <laughs> นี่ก็ปายังเลยระเบิดไปแล้ว นี่ ปาใช่ไหมระเบิดอ่ะ อุ้ย นี่เอาไป อุ้ย <laughs> ได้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  กูบุกบ้างแล้ว กูไม่ไหวแล้ว มา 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 มึงมา ปาไปก่อน ปาแบบพีบี ปาพีบี ไม่ไหวแล้ว มา มา แม่ง ใส่อยู่ฐานนี้เนี่ยแท้ๆ โดนไหมเนี่ย โดนไหม วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนอุ้ย ฮึบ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 อุ้ยอุ้ย หมอบหมอบหมอบเพื่อความเนียน มันแหลกอ่ะเออ จริง โดนไหมตอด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  เข้าไปบุกแม่งเลย <laughs> สัตว์เฮ้ยไม่ไหวแล้ว อยู่ไหน โอ้ย โดนไหมเนี่ยโอ้โหนี่ก็กระตุกจัง โอ้ <laughs> กากชี้หาย ตกมากจริงๆโอเคเดี๋ยวเอาดีๆเอาดีๆละ มันแหลกอ่ะเออ จะแพ้เขาเนี่ยทำเล่นไปเขาเริ่มตามแล้ว มันแหลกเออ เล่นดีๆละ โอ้นี่ก็โอ้ กระตุกอะกระตุกมากเลยจริง โอเคเขาหาว่ากว้าง เดี๋ยวเขาหาว่ากว้าง หมดยังเนี่ยหมดยังหมดยัง หมดยังวะ มาขอใส่กระสุนก่อนมามึงมาหิวใครเข้ามา อู้ ระเบิดระบุด โอ้ย ดูแม่งป่ามา เดินมาหาระเบิดเลยมากัปตันอเมริกามาแล้ว มึงหิวมากใช่ปะ มึงหิวกันมากใช่ไหม ใครอีก ไหนไหน แตกอุ้ยไม่แตกอุ้ยโอ้โหโอ้ โอ้ย <laughs> มันแหลกจริงเนี่ยมันแหลกมากอะ ยังไงผมก็ชนะบอกเลยยังไงผมก็ นี่ผมก็ มานี่ก็กระตุกจังไม่รู้จะกระตุกอะไรกันหนา มา หมดยังวะ นู่นนี่อะไรบ้างเป็นอะไรวะ ฮะน่าจะในบ้านเป็นอะไรกัน โอ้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  ตึงอยู่นะ เข้าลำตัวแจ๋ว ต้องเปลี่ยนปืน <laughs> กูโคตรสายเลยปืน เก็บสอง หมดแล้ววะโอเคเดี๋ยวในบ้านมีข้างนอกตัวหนึ่ง คนมันกระตุกมากจริงท่านผู้ชม คือการ์ดจอแม่งก็กากาก แอบก่อน โดนไลท์มึงโดนไลท์สัตว์เลย แหม ลื่นกันจัง ลื่นจริงๆ แม่งอย่าให้กูได้การ์ดจอดีๆนะมึง มา โอ้ ไอพวกสไลด์เก่งอยู่แล้วเนี่ย มา ไม่ค่อยได้คิวเลยตอนนี้ โอ้ยเหี้ยยิงไม่ค่อยไม่ทันใจเลย เนี่ยมันกระตุกกับมันหันแล้วมัน เอาใหม่ เนี่ยมึงดูเนี่ยบ้านนี้มันเป็นอะไรโอ้โหนั่นก็ระเบิดนี่ก็ระเบิด เนี่ยมันยิงใครไม่ได้เลยอ่ะมันหันตามเขาไม่ทันว่ะ เดี๋ยวหาว่ากูอ้างมึงกากเองเดี๋ยวดู ไอ้สัตว์กว่าจะเดินได้ เนี่ยเฮ้ยกว่าจะยิงใครเอาได้อ่ะ หมดได้เสียงระเบิด ระเบิดอยู่ไหน <laughs> คือมันแหลกจริงมันเปิดทั้งโปรแกรม OBS ด้วยแล้วก็เนี่ยBlueStacks มันก็กินทรัพยากรไปเยอะ ดูดิ ดูความแหลกดิ ไม่ work ไม่ work <laughs> แหลกมากครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมรู้สึกมันกระตุกกระตุกมากเลยนะ <laughs> จริงๆกระตุกมากการ์ดจออย่างที่ผมบอกไปในคลิป บ่นบอกอ่ะบ่นบอกอ่ะคือแม่ง ยังไงอ่ะคือการ์ดจอมันกากเป็นการ์ดจอของอะไรไม่รู้อ่ะคือมันเป็นยี่ห้อไม่บอกเว้ยแต่เป็นของ GeForce ของ GeForce เอ้ย Nvidia GeForce ใช่ใช่ คือเนี่ยตามสภาพเนี่ยคือแบบแค่นี้เปิดไอ้นี่พอก็คือกูกระตุกเลยอ่ะ กระตุกเลยจริง กระตุกมากจริงตอนนั้นคือถ้าคลิปออกมาไม่ดีไงอย่าด่ามเลยนะ <laughs> คือมันไม่อยากหายไปอะคืออยากลงเกมบ้างอะไรประมาณนั้นไอ้เหี้ยบ่นอีกแล้วกู <laughs> โอเคเหี้ยป้าป้ากด เฮ้ยไข่เด็ดที่ <laughs> เอาไข่มาวะเนี่ย คือ มันสุดแล้วจริงๆอะคือผมไม่อยากจะหายไปนานแล้วแบบเดี๋ยวมีการ์ดจอค่อยมาลงคลิปต่อไม่ใช่ของผมชอบจริงในอาชีพเนี้ยนะ โอเคมาเดี๋ยวดูดิผมเอาอะไรให้ตัว นี้เปลี่ยนโหมดดีกว่า มันก็มีกระตุกบ้างนะต้องขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆนะ เห็นคนแล้วเห็นแล้วโอ้แดงๆมาเจียว ดูท่าถือมีดดิ ดูสีแดงกูเนี่ยไอ้เหี้ยเจอแน่ เจอแน่ๆตู ไม่ไหวบอกไหวนะ <laughs> ไม่ไหวบอกไหว แล้วขึ้นอย่างสูงเมื่อวานนี้คือผมล้มเลยไปเล่นกับเพื่อนมาตายเลยผมแม่งซ้ำ ดีอย่างน้อยดีนะชนะเพื่อนแบกเพื่อนแบก เอ้ยขึ้นเรือดิ เดี๋ยวดูอันนี้ด่านอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เว้ย <laughs> ปานวาลี <laughs> มาอย่างนู้หายตัวดูหายตัว พอไปถึงเขาก็สับอย่างนี้ไง สับอย่างนี้ไงสับอย่างนี้ไง อือ มีตัวกี้กี้เหมือนกันเลยไอ้พวกกี้กี้ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ว่าเขา Battle Royale เนี่ยเล่นแบบทุกวันเลยอ่ะ ถ้ามันกระตุกยังไงต้อง หรือเสียงผมไม่ยังไงต้องขออภัยจริงๆด้วยนะจริงๆจริงๆบ่นหลายรอบแล้วพูดหลายรอบแล้วครับเนี่ย มาไปดูดิโดดไหนดีกันดีวะ เฮ้ยโดดแถวน้ำแข็งโดดไหนดีนะอันนี้วะ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราจะไปโดดนี่ว่ะเดี๋ยวลงเกาะนี้นั่งคอปเตอร์เอาเป็นไง ตึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเกมนี้กากจะด่าเวอร์กันกูเล่นไม่เก่ง มาลงคลิปนี้เพราะอะไรไม่อยากหายไม่อยากหายไปจาก จุดนี้จุดที่มาก็เป็นอีกก้าวเป็นก้าวเล็กๆแต่ก็ก้าวสำคัญเป็นไงปาโดดดีกว่าพูดมากกว่า <laughs> ซ้ายขวาซ้ายไม่รู้เพื่อนจะมาตอนไหนนะเดี๋ยวผมอันนี้ผมเล่นนี่ดูขนาดเล่นโลเนี่ยคุณภาพกราฟิกคือ low เลยอ่ะ ไม่ใช่ Logitech นะ low ภาพกาก <laughs> เป็นไงล่มแดง ล่มไม่แดงเดินไม่ออกเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยล็อกเสื้อเหรอ มีเคมีเกาะ มีอะไรอีก แปลกเนาะเล่นมันถ้าโรโยก็พอลื่นนะ ลื่นปะ ไม่รู้ <laughs> คุยกับใครอยู่เนี่ยโอเคเดี๋ยวดูข้างบนดูมีอะไรโอ้สไนนี่สไนเพื่อนผมชอบสไน <laughs> สไน เฮ้ยจะมีสไนมั้งโอ้โหอ๋อสองก็บอก <laughs> เกินไป โอ้โหขวาจะเล็งได้ดูดิ คือสไนเกมนี้ผมไม่ค่อยเล่นนะเพราะมันเล็งยากดูดิเดี๋ยวดูนะ หยุด เนี่ยมันต้องนิ่งจริงๆอ่ะมันต้องนิ่งจริงถึงจะแบบว่า ยังไงอ่ะนิ่งนิ่งต้องนิ่งจริงถึงจะแบบโดนเป็นจุดไว้บางครั้งผมเดินด้วยแล้วไปยิงอ่ะ แม่งกระสุนแม่งเข้าหัว <laughs> ลั่นเข้าหัวอย่างจี้เลย โอเคคูณ4เมื่อกี้คูณ4คูณ2ดูไม่ทัน เก็บของครับเกาะ อันนี้จำเป็นมากเฮ้ยมีบอทอันนี้บอท มันขึ้นมา มันขึ้นมา มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ยมันเห็นแล้วมันรู้บอทอ่ะอันนี้บอทเห็นไหมเอา เฮ้ยคนโดนบอทยิงตาย what โอ้เห็นละเห็นละเห็นมึงละเห็นละ โอ้โหกว่า ความแหลกนี่มาอะไรกันครับนี่หมดเลยเหรอ เอ้า เนี่ยบอทนะคนจะไปชื่อหนึ่ง เดี๋ยวขอฟาร์มเมืองนี้ก่อนดูวงดิโอ้วงก็เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่วงก็ไกลอยู่นะ อะไรอยู่เนี่ยอ๋อ กดกลางกระบาดอย่างเดียวเนี่ย ปึ๊บเอ้ยกล่องแจ๋วของครับมีอะไรบ้าง <laughs> มีปืนโง่ๆง่อย มีคอปเตอร์อย่าลืมเรามีคอปเตอร์อยู่นะจะค่อยบินไปไม่รีบไม่รีบ หรือมีอะไรบ้างในบ้านนี้ขอปืนดีๆ AK 117ไม่ใช่ AK 47นะ117พูดอะไรกูเนี่ย จะไปหายิงคนด้วยขอของก่อน มีอะไรอีก ปืนเดิมๆ ปืนแต่งแจ๋ว มีอะไรอีกปะ เฮ้ยเหมือนเห็นกล่องใช่ปะ มันเห็นกล่องมันเห็นกล่อง สไลด์โดดสไลด์โดดงัดหัวอย่างงี้ป่ะคนละเกมคนละเกม <laughs> ได้เกาะแจ๋ว ได้เกาะฟ้ามากูหลอนก็คนเนี่ยนะกูหลอนก็หุ่นนะ แจ๋ว สวยพี่สวย มีอะไรอีก คูณสี่ไม่มีสไนอ่ะสไนมีนะแต่มันมีคูณอยู่มันก็ไกลอ่ะ ผมรอไปเอาของดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราต้องเฮ้ยวงจะถึงเราแล้วทำไมเล่นไม่แม่ เดี๋ยววะ เฮ้ย สึก <laughs> มวยหิวของไปไปเร็ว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 เกาะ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 โอเคแจ๋วคอปเตอร์อยู่ไหนวะคอปเตอร์อยู่กลาง เฮ้ยเห็นของเห็นของหิวเดี๋ยวหนีวงไอ้เหี้ยคนไม่ต้องยิงกัน ดีต้องดีต้องมาก่อน ไปเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่โอเคเร็วดิเร็วเร็วดิ เร็วดิแหมใส่ช้าจัง ไปเงี้ยน เฮ้ยเดี๋ยวฟาร์มบ้านลอยฟ้าด้วย เฮ้ยเหมือนเห็นของช่างแม่งเลย <laughs> บินก่อนบินก่อน อันนี้เป็นบ้านลอยฟ้าข้างบนมีของด้วยนะ เดี๋ยวพาแวะเดี๋ยวพาแวะวันหลังนะวันหลัง โหยิงรัวๆว่ายิงเท่าไหร่น่ะ เฮ้ยมันไม่บินขึ้นน่ะบินขึ้นดิ มีคนมามีคอปเตอร์ ต้องรีบฟาร์มนะแถวนี้ กูโดดเลยกัน เฮ้ยเลยอย่าเลยอย่าเลย มีของบนนี้มีของดีอยู่เดี๋ยวผมหาก่อน นี่ตู้ มีตู้อยู่ เปลี่ยนเป็น นี้ แล้วก็สไนนี้แจ๋วดูดีได้อะไรวะ ซุ่ม นะโมขอดีๆปืนอะไรวะ โอ้ มีตู้นึงต้องสุ่มให้หมดสุ่มให้ครบคุ้ม สุ่มไอเทมได้วะ ปืนอะไรอ่ะ โอ้ยปืนพวก MG อ่ะกระบอก3แจ๋วขอบคุณครับ MG ปืนโอ้ยแต่ละปืน เก็บ เกมนี้ไม่มียาแล้ว เฮ้ยวงใกล้ถึงเราแล้วเล่นไปเดี๋ยวขอไปส่งไอ้เหี้ยหิวของว่ะ เร็ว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  มันมี ขอของหน่อยครับขอของหน่อยครับอยู่ไหนเอ่ยตู้บนตู้บน วิว เก็บหมดเอาเก็บหมดอะ ขอปืนดีนะปืน assault rifle โอ้ได้คิดมากเลยคนนี้ กล่องต้องเปิดกล่องวงมาจะนี่เลยเฮ้ยหิว นะของคุณเก็บเร็ว แตกกูเดี๋ยวกูได้แตกเดี๋ยวดูแล้วจมเดี๋ยวผมได้แตกเขาวงเนี่ยแตกโง่ก็จะด่าโอ้เล่นโง่จากไอ้ควาย ประมาณนั้นครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอว่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ปืน อย่าเลย โอเค ไปแล้วกูบิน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 ไปเร็ว มันใส่ต้องไปเปลี่ยน skin คอปเตอร์แล้วอันนี้มันไม่ มันก็เนียนอยู่อะถ้าขี่ข้างบนขี่เรื่อยให้มันลงไม่ขึ้นอ่ะขึ้นดิ ทำไมโดนสอยซะก่อนนะ ไอ้ airdrop เดี๋ยวผมขอดู airdrop ของแต่งก่อน อยู่ไหนวะอันนี้ปะ น่าจะอันนี้นะคุยกับใคร โอเคบินนานเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก นี่น่าจะแถวนี้มั้ง มีคนยิงกันปล่อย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 มันไม่ยิงเราก็ปล่อยมัน เดี๋ยวขึ้นมาซุ่มมันเลย <laughs> โอเคมีของมันนี้ โอเคเดี๋ยวลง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 ลุกลงได้ของ ของแต่งอันนี้เป็นของแต่งนะครับ เราเป็น อันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้มันจำเป็น เอาเป็นนี่ไงแล้วก็กดยืนยันเดี๋ยวกล่องที่2เราเป็น snipe กันเนาะ คุยกับใครไปแล้วไปเมื่อกี้เหมือนมีคนเฮ้ยอยู่ในวงดีกว่าอยู่ในวง ถ้ากูอยู่นี่ได้นะมึง เฮ้ย airdrop เดี๋ยวดูซิมีอะไร เฮ้ยเสียงอะไรวะ จอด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  ไหนดูซิมีอะไรกล่องนี้ฟิบ เสียงเราติดติดติดใจไม่ดีเลย โอเคไหนดูนี่โอ้เกาะของครับอุ้ย snipe อุ้ยเปลี่ยน เลย เปลี่ยนเลย แจ๋ว ไปหาที่ซุ่มกันดีกว่าท่านผู้ชมไปฟูแล้ววันนี้กูฟูแล้ว <laughs> ฟูเดี๋ยวเราจะไปแตกกันนะท่านผู้ชม ไปเป็นแมน เดี๋ยวดูซิ เฮ้ย ไม่เอา mark ออกเออเรานี่ก็ ไปต่อครับไหนดูซิ เฮ้ยอันนี้ก็ work นะ <laughs> ถ้าวงมาเหี้ยเลยนะ บินรอบๆบินรอบๆถ้าไม่โดนสอยแล้วก่อนเดี๋ยวมาหาก่อน หาคนจะเจอไหมเนี่ย นี่ไงเรียก เฮ้ย เฮ้ยปาดไปหนึ่งที อันนี้มันเกินขอบ map มั้งเมื่อกี้นะ นี่ข้างบนเลยอะ จอดดิจอด ว่าจะลงไปเอาไอ้นี่ดีกว่า ตรงแม่น้ำเนี่ย ที่ up skill เอ้ย up ไอ้นี่ up เกาะเฮ้ย เหมือนมีคนเห็นคนว่ายน้ำ กูเห็นนะไม่ใช่กูไม่เห็นกูเห็นนะมานี่ไม้คำหนึ่ง เฮ้ยมันเล็งใครเมื่อกี้นะ แอบก่อนเลย ไม่เล็งเราอ่ะอ๋อมันเล็งไอ้นั่นวะ โอ้ยต้อง ก่อแตก จะไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ โอ้ยยิงยากว่ะ กะระยะดี โอ้ยมันใส่เกาะแตกมีคนแตก เมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้าป่ะนี่อันนี้คนอันนี้คน กูเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น มีสแกนแป๊บหายตัว หายตัวหายตัวก่อน เดี๋ยวจะหายตัวเนียนๆเนียนๆเนียนๆทำอะไร ไม่เนียนกูไม่เนียนแล้ว แตกไหมล้มหนึ่ง ซ้ำศพ ซ้ำศพ ขอทีนึงนะ เปิดโห10 วิอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉย โอเคเมื่อกี้แตกแล้วคนหนึ่ง เฮ้ยชิตกใจ <laughs> สัตว์ไอ้เสียง โอเคเป็น up skill นี่แจ๋วของครับ มีอะไรอีกปะไม่มีนะ ขอเปลี่ยนเป็น snipe ก่อน ดูดิวงไปไหนวงไปนู่นโอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืน ไปต่อเว้ย อุ้ยตื่นเต้นเลยตื่นเต้นตื่นเต้น ไหนดูดิในวงเหรอครับโอ้เหลือ20 คนแล้ววงแค่เนี้ยไปไหนหมดวะ ใช่ไหมล่ะใช่รถถังไหมล่ะอ๋อรถถังพังอันนี้ คนไปไหนหมดเนี่ย ฮัลโหล คนไปไหนหมดครับเนี่ย นี่เจอแล้วเอาแล้วเอาแล้วสุดท้ายแม่งเอาอ่ะมันเอาแล้วอ่ะวงสุดท้ายเดี๋ยวมีโอ้ผมแตกรอบนี้จริงๆผมเล่นไม่เก่งด้วย เนี่ยวนในแถวนี้มันอยู่แถวนี้แหละ ขี่แบบเอ้ยกูอยู่นี่นะประมาณนั้น อยู่ไหนกันนะ airdrop ลงนี้ด้วยจ้า <laughs> airdrop ลงตรงนี้ด้วย คนอยู่แถวนี้แหละ นี่ผมเห็นแล้วคนหนึ่ง ไม่คนก็ bot อะ นี่ฆ่ารัวๆกูว่าไอเนี่ยคนชัวร์เลย คนแบบอีกคนนึงนะ วนแถวนี้แหละวนแถวนี้แหละเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่มาใส่อ้าวผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วใช่ไม่ใช่พุ่มไม้ไอ้นี่ ฆ่ารัวๆอ้าว มีคนโดนฆ่าทำโจม บินเล่นกันบินเล่นกัน เดี๋ยวถ้ามันจะสอยมันสอยผมนานแล้ว อยู่จังหวะ เนี่ยเดี๋ยวผมได้เจอกับไอ้ตัวดีดำหน้าเลย ใครจะไวกว่ากันแค่นั้นแหละ โอเคเดี๋ยวผมขอบินขึ้นสูงก่อนขออยู่นอก รอบวงนะ เดี๋ยวจะโดดตรงเนี้ยโอเคเดี๋ยวเรามาอยู่แถวนี้กัน ดูดิจะแตกวะอันนี้บอท ลงก่อนลงก่อนลงก่อน กูเจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บเนี่ย ล้มหนึ่ง ยิงใครวะ อันนี้เดือดอันนี้เดือดเริ่มเดือดแล้ว อันนี้บอท คนไหนวะ กูตื่นเต้นว่ะ <laughs> ตื่นเต้นว่ะกดดันกดดัน เฮ้ยแหมเสื้อกูนี่แบบเด่นมากเลยแบบล่อตีนไม่ผายเลยเนี่ย ล่อตีนอย่างมากเสื้อเนี่ย วันหลังเปลี่ยนสีเสื้อนะ ต้องเปลี่ยนเสื้อซะแล้วไม่งั้นเดี๋ยวตาย เหลือเก้าผมได้เจอตัวดีนำหน้า แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นมันตายเลยเว้ย ใครจะเจอใครก่อนแค่นั้นแหละ ใส่เกาะรอเลย ใส่เกาะรออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแตก โอเควงนู้นปะ ต้องบินไปฝั่งนู้นอะ ต้องอยู่ในวงให้ได้ดีที่สุดอะอยู่ในวงก่อนจะดีมาก โอเคมาตัวละ น่าจะอยู่ในบ้าน เห็นตัวละ อันนี้หน้าบอทอันนี้บอท โอเคยังไม่เห็นตัวดีนะเนี่ยมันมาข้างหลังเลยอะ เดี๋ยวมันเสียวเนี่ยแหละ เอ้า มึงเนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ยเลยเล่นกูเสียวเลยจัด โอเคข้างล่างน่าจะหมูละ งามไส้เลย โอเคเดี๋ยวเรายิงจากข้างบน ได้เปรียบแล้วอยู่เนี่ย โอเคมันยิงกันอยู่เนี่ย เฮ้ยมันนวลเนียวเนาะ แตกสองเหลืออีกหนึ่ง ในบ้านวะ เนียนเนียนขอเนียนก่อนมาละมาละ เก็บ airdrop ปะวะ นี่เก็บ airdrop แตก ดีหนึ่งว่ะ แม่ ไอเราก็นึกว่าจะได้เจอตัวดีนำหน้าแม่ เอามาดูผลสรุปกันดีกว่านะ อะไร ค่าหนึ่งโอ้ค่ารัวๆเลย อะไรครับเนี่ย เอาวะเอาวะ มีบางคนถามว่าสรุปผมชื่ออะไรแน่ระหว่างหมีไอซ์เอาจริงอ่ะเดี๋ยวผมบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะแป๊บนึงนะ เอากดดิเฮ้ย คือผมชื่อจริงๆนะชื่อเล่นผมจริงๆชื่อไอนะก็แนะนำเป็นทางการเลยแล้วกันสวัสดีครับผมชื่อไอนะชื่อจริงกับนามสกุลไม่บอกอายุตอนนี้กำลังเข้า23แล้วนะครับก็ตอนนี้ทำงานแล้วทำงานเรียนไม่จบประมาณนั้นชื่อเล่นชื่อไอนะส่วนหมีเป็นชื่อที่ผมตั้งในเวลาไป Discord หรือเล่นเกมอะไรประมาณนั้นนะเพราะผมเคยมีกฎกับเพื่อนว่าเวลากูเข้า Discord อะไรกูจะไม่ใช้ชื่อเล่นจริงอะไรประมาณนั้นไม่รู้ทำไมนะก็ตั้งไว้ตั้งมานานแล้ว ก็สำหรับใครถนัดเรียกอันไหนก็เรียกนะครับต้องขอโทษด้วยในการที่ไม่บอกก่อนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรนะก็เวลาไปดิสไหนก็จะบอกว่าผมชื่อหมีผมชื่อหมีอะไรแบบนี้ก็เลยติดปากคนที่ทำงานก็เรียกหมีนะ ใช่ประมาณนั้น <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับชื่อผมก็ เดือนนี้ครบ23แล้วใกล้วันเกิดแล้วด้วย โอเคก็ คลิปนี้มาหอมปากหอมคอประมาณนั้นตึงตึงตึงอยู่นิดนึงนิดนึงตึงอยู่นิดนึง โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรนะแต่ผมรับประกันเลยว่าภาคนรกแน่ผมจะพยายามฝึกภาคนรกเยอะๆนะเกรียนคำพูดอะไรประมาณนั้นโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรมาจากไหนหรือยังไงใครแนะนำมาช่างมันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่หมีเกมมิ่งขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย